ที่พระประแดงก่อนนะที่สมุทรปราการนะครับไปจับหัวขโมยเขาบอกหัวขโมยคนเนี้ยไม่ใช่หัวขโมยธรรมดาเป็นหัวขโมยที่ นิยมธรรมะธรรมโมด้วยเขาบอกไปขโมยบ้านไหนเสร็จก็มักจะแผ่เมตตาให้เจ้าของบ้านเพราะบอกว่าเจ้าของบ้านนั้นมีบุญคุณกับเขา
ครับ โอ้โห
นี่ถ้ามีธรรมะจริงนี่มึงไม่ขึ้นไปขโมยของเขาบ้านเขาแน่นอนนะ
ครับ
เนี่ยตำรวจสืบสวนนครบาลร่วมกับสน.อุดมสุขจับกุมนายยานยนต์นะหรือซีนุ อายุ 53 ปีเข้าไปแล้วนะครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาพระโขนงฮะกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ทั้งเวลากลางคืนแล้วก็ใช้ยานพาหนะจับกุมได้ที่บริเวณห้องพักไม่มีเลขที่ในอพาร์ตเมนต์นะฮะตำบลลัดหลวงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
นายยานยนต์หรือซีนุ ตาคำพองนะ
ผู้เสียหายแจ้งว่าวันที่ 19 มีนาคมปีนี้ฮะตั้งแต่
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดลักทรัพย์ในเวลาคืน
7 โมงเช้าที่ร้านวัสดุก่อสร้าง
โดย ทำอันตรายสิ่ง
ซอยกาญจนาภิเษก
กีดกั้นหรือ
40 แขวงดอกไม้เขตประเวศนะมีการ
สำหรับ คุ้มครองทรัพย์โดยผ่านสิ่งซึ่งว่านั้น
คนงัดแงะ ผนังของร้านทรัพย์สินสูญหายเงินสด
เข้าไปด้วยประการใดๆ โดย
30,000 เครื่องเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
มอมหน้า หรือ
1 เครื่องราคา 8,000 นะก็เลยไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด เห็นคนร้ายใช้ผ้าคลุมศีรษะเข้าไปภายในร้านและลักทรัพย์นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะเพื่อหาเส้นทางหลบหนีของคนร้ายพบว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ซอยสุขสวัสดิ์ 30 พื้นที่ปากน้ำนะครับต่อมาได้สืบสวนหาข่าวจนทราบว่าคือนายยานยนต์หรือซีนุ อายุ 53 ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับนะครับ สอบถามยานยนต์ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงลักทรัพย์จริงนำของที่ได้ไปขายต่อและเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่าย
เข้าบ้านใครแล้วไปหยิบเหล้าอะไรเขามากินไหม
นะหลังก่ อนเกิดเหตุทุกครั้งจะมีการยกมือไหว้และนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลังจากนั้นจะแผ่เมตตาอุทิศให้กับดวงวิญญาณต่างๆ
ก่อเหตุแล้วมานานมากี่ครั้ง
เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ้นจากพยานอันตรายต่างๆและก็แผ่เมตตา
2 งาน
ขอบคุณผู้เสียหายนะครับ
อืม
แล้วเวลาก่อนก่อเหตุได้
เพราะเป็นผู้มีพระคุณ
อืม
นี่ไม่รู้ว่าที่พูดไปเนี่ยพูดความจริงหรือว่าเมายานะฮะไปฟังเสียงครับ
ผมออกจากบ้านมาผม จะมีหลวงปู่องค์หนึ่งผมจะ บูชาผมจะมีหลวงปู่องค์หนึ่งผมจะ บูชาผมจะยกมือไหว้ผมก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และทีนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกธาตุในสามโลกธาตุมันจะว่าทีนี้ผมก็ ขอให้คุณบิดามารดาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิ และตัวข้าพเจ้านี่ให้พ้นจากภัยพยานอันตราย ทีนี้เวลากลับบ้านผมก็จะ ขอบคุณ พระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วไม่ขอบคุณผู้เสียหายที่เราไปขึ้นบ้านเขาเลย
ก็เนี่ยผมก็แผ่นี่ไง
แผ่เมตตาให้เขาด้วย
ใช่ผมก็แผ่นี่ไงที่ว่าก็เหมือนแบบว่าแผ่ขอบคุณเขาอะ
อ๋อ ขอบคุณ
ขอบคุณผู้มีพระคุณผมก็ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณผมก็ไล่ไปหมดแล้ว
นี่ขอบุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
แล้วพระที่ไหนเขาจะคุ้มครองคนทำชั่วฮะ นี่นะครับไปตรวจสอบประวัติซีนุหรือนายยันยนต์เนี่ยนะฮะพบว่ามีประวัติค้างอยู่3คดีฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้ามือจัดให้มีการเล่นพนันที่สภ.พระประแดงนะ2ข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานนะครับสถานที่ราชการและอีกที่หนึ่งก็สถานที่ราชการเหมือนกันมี3คดีเนี่ยค้างอยู่นะครับสอบสวนเสร็จเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งนะฮะสน.อุดมสุขดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
เออ